สวัสดีครับ วันนี้ช่องวิถีมานะจะพามาชม ต้น ตะเคียนทองแล้วก็ ต้นพะยอมนะครับที่ผมปลูกไว้เพื่อจะ ทำให้เป็นอุโมงค์กลางนานะครับผม ด้านข้างนี้ก็เป็นถนนนะครับเส้นสองสี่นะครับ อันนี้ก็เป็นนานะครับผมนาที่ผมทำอยู่ อันนี้ผมทำ ดันคันนาใหญ่แล้วก็ ปลูกไม้นะครับตระกูลยางนะครับ อันนี้เป็นตะเคียนทองนะครับได้ฝนเขาก็จะสวยหน่อยครับ ปีที่แล้วผมเคยถ่ายคลิปให้ดูแล้วเนี่ยที่ผมแต่งกิ่งไปเนี่ยครับ หลังจากแต่งไปแล้วนะครับเนี่ยครับเขาปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาปิดแผลของเขา เนี่ยครับตะเคียนทองนะครับ แล้วอันนี้พะยอมนะครับ ไม่ถึงสองเมตรนะครับที่ผมปลูก เผื่อตาย ตอนนี้ก็ปีที่แล้วแล้งนะครับช่วง ฤดูฝน นี่ครับเขายังไม่ฟื้นเลยนะครับใบ ปลายใบยังไหม้อยู่เลยนะครับ อันนี้พะยอมนะครับไม่รู้ว่า ปีหน้าถ้าแล้งอีกจะรอดไหมนะครับ ก็เลยอาศัยปลูกทีไว้ก่อน เพราะว่า ถ้าเขาตายก็ยังมี ต้นอื่นที่เหลืออยู่เนี่ยครับ นี่พะยอมนะครับ ผมแต่งกิ่งทุกปีนะครับตามเวลาเนี่ยครับสังเกตแผลเขาเริ่มปิดแผลไปแล้วนะครับ นี่ก็ไม่รู้จะรอดไหมตะเคียนทอง เมื่อวานฝนตกนะครับ ก็จะชุ่มชื้นหน่อย วันนี้ให้ดู นี่ครับ ปลายใบไหม้เนี่ยครับผลจากแล้งนะครับ ก็เขาชอบน้ำนะครับ แต่ว่า ผมก็ ชอบที่เขาไม่ผลัดใบก็เลยเอามาปลูกไว้ นี่ครับ พะยอมก็จะไว้ปลูกไว้ สร้างให้เขา นำ นำพาให้เกิดเห็ดนะครับ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลอย่างไร นี่ครับต้นนี้ ต้นตายแล้วนะครับแต่ว่าเขางอกขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็เลี้ยงกันไปนะครับ ลุ้น ไม่มีระบบน้ำนะครับก็เลยถ้ามีระบบน้ำก็จะโตดีกว่านี้ ฝัก แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ อันนี้ผมปลูก ถนน เส้นนี้ผมปลูก พะยอมกับตะเคียนเป็นหลักนะครับ อนาคตก็หวังจะให้เป็นอุโมงค์ต้นไม้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับช่องวิถีมานะฝากกดติดตามให้สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมไว้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเกษตรผสมผสาน การวิถีชีวิตการพึ่งตัวเอง ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ